สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนเมษายนในตรงนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือน เมษายนในตรงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะมาดูกันเนาะว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายนในตรงนี้จะเป็นอย่างไร ตัวตนของคุณนะคะไพ่ใบแรกนะได้โฟร์ซับวาน ตัวตนของเขาได้ทีซับซ้อน พลังงานตัวตนของคุณและของเขาในตรงนี้กำลังจะบ่งบอกถึงการที่ว่า ตัวคุณนั้นต้องการความมั่นคง ความเป็นครอบครัว ความ หนักแน่นชัดเจน แต่ส่วนของเขานั้นอาจจะอยู่ในจุดที่ยังไม่ สะดวกที่จะเป็นครอบครัว หรือเขาอาจจะมี อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังจะอยากจะบอกกับคุณว่าเรายังไม่พร้อมนะ เรายังไม่ต้องการที่อยากจะมั่นคงหรือเป็นครอบครัวหรือผูกมัดใคร เรายังไม่สามารถที่จะผูกมัดใครได้ เราต้องการระยะเวลาในการที่จะ คบหาดูใจหรือขอเวลาเคลียร์ปัญหาในฝั่งของตนเองก่อน แต่ในทางฝั่งของคุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าคุณต้องการความมั่นคงแล้ว คุณต้องการความเป็นครอบครัว คุณต้องการพัฒนาความก้าวหน้า แล้วก็ สิ่งที่ สามารถยึดมั่นการันตีถึงความมั่นคง ชัดเจนถาวรในตรงนี้ได้ คุณต้องการที่อยากจะ พัฒนาไปสู่ขั้นที่เป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ เป็นปึกแผ่น มีลูกมีหลาน มีบุตรในวันข้างหน้า คือคุณต้องการอนาคต แต่ส่วนเขาคนนี้ยังบอกกับตนเองอยู่เลยว่าเขาไม่สามารถที่จะดูแลใครได้ รวมถึงการที่บอกกับคุณว่าเขาไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนหรืออนาคตให้กับคุณได้ เขาเองเขาก็ เจ็บปวดนะ กับการที่ รู้สึกว่าตัวเขานั้นยังไม่พร้อมในช่วงเวลาที่สมควรที่จะพร้อม แต่เขายังไม่พร้อม แต่คุณบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพร้อม เพราะเราพร้อมแล้ว คุณไม่จำเป็นเลย เราสามารถดูแลคุณได้ แต่เขาบอกว่าไม่ ถ้าเราจะไปเราต้องไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือการดูแลเราต้องดูแลร่วมกัน และความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณ คุณต้องการความเป็นความมั่นคงนะ ความเป็นครอบครัว ความมั่นคง คุณต้องการ รอคอยความมั่นคงให้กับชีวิต รอคอยในการสร้างความมั่นคง ต้องการกำเนิดเกิดใหม่ ต้องการมีบุตร คุณอาจจะมีความใฝ่ฝันหรือเคยพูดกับเขาไว้ว่า เราก็คบกันมานานแล้วนะ เราต้องการความมั่นคงหรือไม่ก็พัฒนาไปสู่ขั้นวิวาห์การแต่งงาน เราก็ คบกันมานานแล้ว เราควรที่จะแต่งงานกันได้แล้ว มีบุตรกันได้แล้ว มีลูกมีหลาน ได้แล้วในตรงนี้นะ คือคุณน่ะพร้อมแล้ว แต่ตัวเขาอะยังไม่พร้อม ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขารักคุณไหม โอเค เขารักเขาชอบคุณ แต่การที่พูดการสื่อว่าเรานั้นจะเร่งรีบในความสัมพันธ์ อยากจะให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่รวดเร็ว เป็นไปในทิศทางที่ เหมือนกับ สุขสมหวังเลยในตรงนี้ อย่างเช่นเราอาจจะเพิ่งคบกัน อาจจะเพิ่งพบเจอกัน แต่คุณอาจจะบอกว่าเราพร้อมแล้วนะ เรา ก็ รักกันดี ชอบกันดี เราก็วางแผนในการที่แต่งงานกันเลยไหม หรือวางแผนที่จะมีบุตรกันเลยไหม หรือมีการวางแผนที่ไปอีกขั้นอีกสเต็ปหนึ่งในตรงนี้ที่ไปไกลมากกว่าการที่จะมาอยู่ในจุดที่เริ่มต้นดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ย คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณอยากจะ ได้รับความชัดเจนและความมั่นคง แต่ตัวเขาคนนี้ยังบอกว่า ฉันยังไม่พร้อม การเงินของฉันยังไม่พร้อม ฉันไม่พร้อม ฉันยังไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ฉันมี หรือการเงินที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ ณ เวลานี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีอ่ะ ฉันยังไม่พึงพอใจ มันก็เลยยังอยู่ในจุดที่ว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะดูแลใคร นี่คือคำพูดของเขา แต่ตัวคุณบอกว่าไม่เป็นไรเลย สิ่งที่คุณมีอยู่นั้นน่ะ มันไม่ได้สร้างผลหรือสร้าง เหตุให้เดือดร้อนอะไรใดๆ เราสามารถที่จะคบกันได้ เราสามารถที่จะ ไปต่อกันได้ สร้างความมั่นคงกันได้ วางแผนกันได้ เราลองพูดลองคุยลองเคลียร์กันก่อนไหม อะไรอย่างเงี้ย ในตัวตนของคุณ ซึ่งในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าอีกคนนึงมีความมั่นคง ฐานะแตกต่างกันในตรงนี้นะคะ และการแตกต่างในตรงนี้ คือมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว ทั้งฐานะ หน้าที่การงาน แล้วก็ ครอบครัว ศาสนา มันมีความต่างกันอยู่ในตรงนี้ เหตุการณ์สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนในตรงนี้ ที่เรามองเห็นในตรงนี้จำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยน หรือพูดง่ายๆว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตนเองเลย ถ้ามีเหตุการณ์ที่ต้องปรับเปลี่ยนศาสนากันจริงๆกันจริงๆกันเกิดขึ้นในตรงนี้ มันจำเป็นที่จะต้องเหมือนการเกิดใหม่ เหมือนกับเราต้องไปยอมรับในสิ่งที่เราไม่เคยทำ เราต้องเปิดใจ เราต้องทำในสิ่งที่เรานั้นอาจจะไม่เคยได้พบเจอ เราต้องไปเรียนรู้ใหม่ มันจะเป็นลักษณะอาการนั้น ซึ่ง ตัวคุณน่ะพร้อมแล้ว คุณพร้อมทุกสิ่งอย่างเลย แต่ ส่วนตัวเขาเองอ่ะ ยังไม่พร้อม ยังทำใจไม่ได้ ยังต้องการให้คุณรอ แต่คุณบอกว่าฉันรอมานานแล้วนะ ฉันรอมานานแล้ว ไม่ควรที่จะนานไปมากกว่านี้ละ และอีกอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นในตรงนี้ก็คืออีกคนหนึ่งอาจจะอายุมาก อีกคนหนึ่งอาจจะอายุน้อย อายุต่างกัน ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิงทั้ง อายุฐานะและก็ศาสนาอะไรตรงนี้ มีความต่างอยู่ในตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วมันจำเป็นที่ต้องปรับเปลี่ยน เพื่อที่จะให้เกิดการเข้ากันและสอดคล้องกันให้เกิดขึ้น มันจึงจะได้สามารถที่จะไปต่อกันได้นะ ในตรงนี้มันจะมีการเฝ้าดูเฝ้ารอสังเกตการพูดคุยปรับความเข้าใจกันในตรงนี้เกิดขึ้น แต่ยังไงเสีย The Sun ในตรงนี้เกิดขึ้นเรามองเห็นถึงการที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้น ต้องการที่อยากจะมีฐานะมีครอบครัวที่มั่นคงสร้าง แล้วก็ สร้างความมั่นคงอ่ะมันเป็นการที่เหมือนกับต้องการที่อยากจะมีบุตรแล้วอ่ะในตรงเนี้ยนะคะ อยากจะมีบุตรอยากเลี้ยงหลาน อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นยังไงต่อไป Queen of Cups Six of Cups Five of Cups ติดกันมาเนาะ เป็น Ace of Pentacles The Chariot นะ คือบ่งบอกได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น มันมีความคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอีก คือคุณกับเขาอยากจะหลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆ หรือสิ่งที่เดิมๆที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรใดๆ หรือทำให้คุณกับเขาในตรงเนี้ย เกิดความขุ่นมัว ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ อยากจะหลุดพ้น อยากจะเดินออกมา อยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ ไม่ได้ต้องการหรืออยากที่จะให้ความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆที่เป็น toxic ในตรงนี้ มารบกวน คุณอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์ของเรา หรือเขานะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ดูเหมือนตัวเขาเองยังยึดติดกับสิ่งเก่าๆเดิมๆ ซึ่งยังไม่ move on จากสิ่งเก่าๆเดิมๆ ถามว่าตัวเขานั้น move on แล้วหรือยัง ตัวตนเขาอะ move on แล้ว แต่จิตใจเขายังไม่ move on นั่นเอง จิตใจภายในใจของเขายังไม่ move on มันจึงทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง คิดเยอะคิดมากว่าจะเอายังไงดี จะทำยังไงดี จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีได้ จะทำยังไงที่จะพยุงและประคับประคองให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เดินหน้าต่อไป อย่างมีความสุขได้ หรือเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีได้ นั่นเอง ตัวตนเขาอาจจะยึดติดเรื่องราวเก่าๆเดิมๆ คุณรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขายึดติดอะไรอยู่ หรือเขาเป็นอะไรอยู่ในตรงนี้ แต่สิ่งที่เรามองเห็นในตรงนี้ก็คือการเงิน การเลี้ยงดู เพราะในฝั่งเนี้ยน่าจะเป็นฝั่งผู้ชาย ฝั่งเนี้ยน่าจะเป็นผู้หญิง และผู้ชายต้องการเป็นผู้นำดูแลผู้หญิง แต่สถานการณ์ตอนนี้มันกำลังจะเป็นลักษณะอาการที่เรามองเห็นที่เรารู้สึกสัมผัสได้ก็คือ ผู้ชายอาจจะมีฐานะการเงินหรือทุกสิ่งอย่างที่น้อยกว่าฝ่ายหญิงในตรงนี้ที่เป็นอยู่ ในตรงนี้อาจจะมีเงินมีฐานะที่มั่นคงแล้ว เพียบพร้อมแล้วรอคอยในวันที่จะสานความมั่นคงแล้วในตรงนี้ แต่ฝ่ายนี้ยังไม่พร้อมนะคะ ทางนี้ยังไม่พร้อม ทางนี้ยังต้องการขอเวลาในการสร้างตัว ซึ่งฝั่งนี้ไม่รอแล้ว ไม่อยากรอแล้ว แต่ การที่เขานั้นไม่รอในตรงนี้รอไม่ได้ในตรงนี้ มันเป็นการที่ดูเหมือนกับการที่เขานั้น อยากจะดึงคนคนนี้ ไปในจุดที่เขาเป็น หรือพูดง่ายๆว่าถ้าคนคนนี้ ไม่มีเงินคนคนนี้พร้อม support แต่คนคนนี้ไม่ยอม อยากสร้างเองอยากทำเอง มันก็เลยเป็นการที่ดูเหมือนกับว่า เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยนะ ที่ถ้าฝั่งเนี้ยยอม และพร้อมที่จะไปกับเขา และค่อยไปสร้างตัวในระหว่างทางเอาในตรงเนี้ย จะดีแต่อันเนี้ยเรามองเห็นถึงการที่ว่า ฝั่งเนี้ยต้องการที่อยากจะชะลอความสัมพันธ์และยุติความสัมพันธ์หยุดสต็อปความสัมพันธ์เนี้ยไว้ก่อน และตัวเองก็ไปสร้างในสิ่งที่ตนเองใฝ่ฝันหรือเฝ้ารอโดยที่ไม่คำนึงถึงระยะเวลาหรือช่วงเวลาที่ฝั่งนี้จะต้องรอ มันจึงทำให้ คนที่มีอยู่แล้วคนที่ ไม่ต้อง ทำอะไรหรือพยายามอะไรใดๆในตรงนี้แล้วอะ คือมีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วอะ จะต้องมานั่งรอ คือมันรู้สึกนานนะ ส่วนคนที่พยายามที่จะฝักใฝ่ คว้าความฝันในตรงนี้ แทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเวลานั้นนานเพราะตัวเองกำลังโฟกัสและหมกมุ่นอยู่กับความฝันของตนเอง จนลืมไปว่าฝั่งนี้รอคอยอยู่ และกาลเวลาก็เนิ่นนานไปนับวันนับวัน จิตใจความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไป แต่ในฝั่งนี้เรามองเห็นถึง Five of Cups บ่งบอกได้ว่าฝั่งนี้กลัวที่จะสูญเสียฝั่งนี้ไป หรือคุณ กลัวที่จะสูญเสียเขาในตรงนี้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถสลับกันได้นะคะ Energy ระหว่างคุณและเขาในตรงนี้สามารถสลับกันได้นะ คุณกลัวสูญเสียเขากลัวว่าเขานั้นไป ทำตามความฝันและใช้ระยะเวลานานจนเกินไปจนเขานั้นลืมคุณ หรือความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปไม่มีคุณ เพราะในตรงนี้บ่งบอกได้ว่ามีโอกาสสูง ที่ว่าคนสองคนถ้าแยกออกจากกันในระยะเวลานานๆหรือนานจนเกินไป มันมีโอกาสสูงที่มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทนที่ และมีโอกาสสูงที่ จะมีการได้เริ่มต้นใหม่กันในความสัมพันธ์นี้ และความสัมพันธ์ในฝั่งของเขาในตรงนี้มีโอกาสสูงที่ว่าจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาแทรก ซึ่งความรักในตรงนี้ก็จะมีทั้งเขาทั้งคุณและก็มีคนใหม่ มีโอกาสสูงที่จะเป็นรักสามเศร้าได้ ซึ่งคุณก็กังวลมาโดยตลอด คุณไม่ได้อยากต้องการที่อยากจะให้เป็น แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร Temperance Knight of Pentacles The High Priestess Ace of Cups ในตรงนี้กำลังจะบอกได้ว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นให้ปลดปล่อย อย่าคิด อย่ายึดติด เพราะการคิดเยอะคิดมากไม่ได้ช่วยอะไร เพราะการที่คุณนั้นจะดำเนินเดินต่อไปในตรงนี้ คุณต้องปล่อยวาง ไม่ว่าอะไรจะเกิดคุณต้องยอมรับให้ได้ ยอมรับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กำลังที่จะเป็นไปในตรงนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าคุณเครียดมันก็เป็นการเครียดโดยที่เปล่าประโยชน์ โดยที่คุณนั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือทำอะไรได้เลย คุณคิดเยอะคิดมากก็เท่านั้น มันไม่สามารถที่จะดึงยื้อรั้ง ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดีขึ้นได้ นอกจากคุณจะปล่อยวาง แล้วก็ ใจเย็นตั้งสติ แล้วก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆดำเนินเดินหน้าไปทีละสเต็ป ทีละขั้นทีละตอน และการที่คุณนั้นบอกว่าถ้าเราห่างกันและเราจะสูญเสียกันในตรงนี้ เราอยู่ด้วยกันเลยไหม เราใกล้เขาเราไปหาเขาบ่อยๆได้ไหม เราโทรหาเขาบ่อยๆทุกครั้งเลยได้ไหม ไอ้การที่เรานั้นจะไปอยู่ใกล้ชิดเขา มันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น ไอ้การที่เรานั้นจะโทรหาเขา โทรตามเขาด้วยความที่เรากลัวว่าเขานั้นจะลืมเราหรือสูญเสียเรา ไอ้ยิ่ง การที่เรานั้นน่ะไปติดต่อเขาบ่อยๆ หรือเป็นการที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปติดตามจับจ้อง จับผิดเขาอยู่เสมอในตรงนั้น มันเป็นการกังวลของเราที่ ไปก่อกวนทำให้เขานั้นเกิดความรำคาญใจเกิดขึ้นได้ มันจึงจะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แยกออกจากกันและยิ่งห่างออกจากกันออกไป เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องรู้จักการใกล้ชิด ด้วยเวลาที่เหมาะสม ระยะที่เหมาะสม แล้วก็การห่างที่เหมาะสม พบเจอในช่วงที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการเขาอยากเจอเขาทุกเวลาที ทุกวินาทีทุกเวลา เราก็จะไปเจอเขาทุกเวลาอย่างนั้นก็ไม่ใช่ มันจำเป็นที่จะต้องจำกัดและจัดการเวลาอย่างรอบคอบและมีวิธีที่น่าสนใจหรือแยบยลมากกว่านี้ เพราะในตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เส้นบางๆมาก ซึ่งอีกคนหนึ่งต้องการความมั่นคง พี่พร้อมแล้ว แต่อีกคนหนึ่งยังไม่พร้อม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่ความชัดเจน ความ มั่นคง หรือ ความพึงพอใจในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ เราต้องปล่อยให้เป็นไป เป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามสิ่งที่สมควรที่จะเป็น อย่างเช่น ถ้าเขาต้องการที่อยากจะไปตามล่าความฝัน หรือไป คว้าความฝันของเขาในตรงนั้น ก็ปล่อยให้เขาไป ทำตามความฝันของเขาได้เลย ถ้าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไร แล้วเราคิดว่ามันไม่หนักมากจนเกินไป ไม่เดือดร้อนตัวเรา สามารถช่วยได้ช่วย แต่ ถ้าคิดว่าการช่วยและเราจำต้องได้รับผลประโยชน์กลับคืน หรือเรียกร้องผลประโยชน์ในตรงนี้เกิดขึ้น เราบอกได้เลยว่าคุณนั้นจะไม่ได้ผลประโยชน์นั้น เพราะการช่วยคุณจะต้องพิจารณาแล้วว่าเราจะต้องไม่เจ็บปวด เราจะต้องให้โดยการให้จริงๆ ไม่เรียกร้องอะไรกลับคืนมา เพราะการที่เราเรียกร้องนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลย ยิ่งเรา เรียกร้องต้องการ เราจะไม่ได้ คาดหวังก็จะไม่ได้ สิ่งใดที่เรานั้น เป็นการที่เหมือนกับว่าเราให้แล้วเราต้องได้รับ เรียกร้องคาดหวังว่าเราจะต้องได้ เราให้สิ่งนี้เราต้องได้สิ่งนั้น ไม่ได้ นะคะ เราต้องอย่าคาดหวังและสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังในตรงนี้จะเกิดขึ้น แล้วในตอนนี้เหมือนกัน คือถ้าเขาต้องการไปคว้าความฝัน เราปล่อยให้เขาไป โดยที่เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไร เดี๋ยวถึงเวลาเขากลับมาเอง นะคะ ในประมาณนี้นะ ก็คือเราไม่ต้องไปกังวลใด กังวลไปไม่ได้ผล ไม่ได้ผลอะไร ไม่ใช่ผลดี ไม่ใช่เป็นการดี แต่เพียงแค่ว่าเราต้องรู้จักจัดการเวลา การเข้าถึงเข้าหาเท่านั้นเอง แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณ ไพ่อยากจะแนะนำว่าความเบื่อความเซ็งที่คุณมีในตรงนี้ให้คุณนั้นลบล้างปลดปล่อยไปแล้วจงพึงพอใจในสิ่งที่เป็น จงพึงพอใจในสิ่งที่มีจงพึงพอใจในเหตุการณ์สถานการณ์ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันในตรงนี้และไม่ต้องทำอะไรอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเพียงแค่เฝ้าดูสถานการณ์รอคอยวันเวลา เพราะว่าดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในตรงนี้ไพ่กำลังแนะนำว่า ให้คุณนั้นไม่ต้องไปวิตกกังวลใดๆ อยู่ในจุดของคุณและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไป ตามสิ่งที่สมควรที่จะเป็น เพราะว่าดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณระหว่างเขากับคุณในตรงนี้ที่มาพบเจอกันมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มาเจอกันเร็วเกินไปมาเจอกันในจุดในช่วงที่ ไม่สมควรต้องเจอกันอ่ะมันคือยังไม่ถึงเวลาที่สมควรที่จะเจอมันเป็นเวลาที่คุณนั้นอาจจะมาเจอกันเร็วจนเกินไป หรือมันไม่ตรงเวลาในตรงนี้เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ ก็คือการรอให้เวลารอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่ สมควรเหมาะสม เท่านั้นเอง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจำเป็นต้องรอ เพราะว่าถ้าเราไม่รอในตรงนี้มันมีแต่การจากการจบทั้งนั้นเลยไม่มีการที่จะมา balance หรือลงตัว นอกจากการรอที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น นะ เพราะว่าถ้าเราไม่รอจะมีการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นแล้ว การรอเท่านั้นจึงจะทำให้ ความสัมพันธ์นี้สามารถไปต่อและก็เป็นไปในทิศทางที่ดีได้ เพราะฉะนั้นรอนะคะ ประมาณนี้เท่านี้นะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายนก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ